หน่อยเลย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหลายชีวิตเลยทีเดียวนะครับ
อันนี้ทีมงาน TOT ใช่ไหมคะ
อันนี้ก่อนหน้านี้เคยเป็นทีมงาน TOT ตอนนี้กลับใจเป็นแฟนคลับของแคนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแต่ตอนนี้ ไม่ขายของแล้วค่ะมาในทางหน้าเวทีเลยอ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆกับแคน
แคนอติรุ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกว่าว้า เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกินมีผู้คนอยู่รอบกายแต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอ ให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบ เดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ และฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าเธอ นั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายฉันโชคดีเหลือเกินที่เธออยู่ข้างกายชีวิตฉันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
ขอเสียงดังหนึ่งทีด้วยนะฮะ
โอ้โหชื่นใจมาก เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้น ฉัน เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ ขอบคุณครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าขอบทุกฝั่ง อ๋อสวัสดีครับพี่ครับอ๋อตอนนี้เดี๋ยวเราหยุดทำงานแป๊บหนึ่งนะเราฟังเราร้องเพลงก่อนใช่ไหมครับโอเคครับ โอ้โหมา TOT ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะฮะไปตั้งแต่เชียงรายนะครับมาพิษณุโลกแล้วขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้อยู่นครสวรรค์แล้วไหนคนไหนเป็นชาวนครสวรรค์บ้าง